ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับยางพารานี่นับว่า มีความสำคัญกับเศรษฐกิจของพื้นที่ภาคใต้เป็นอย่างยิ่งนะครับ นะเพราะว่าภาคใต้เนี่ยตั้งแต่หลายสิบปีมาแล้วนะครับ 70-80 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลูกนะจนมาถึงรุ่นปัจจุบันนะครับยางพาราถือว่าเป็นสายเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของทางใต้นะฮะเพราะฉะนั้นเพราะว่า พี่น้องชาวใต้นี่ปลูกยางมาตั้งแต่สมัยที่พระยารัศดานุประดิษฐ์นะครับนำเอาต้นยางมาจากประเทศมาเลเซียนั่นแหละครับมาปลูกนะฮะมาปลูกที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังเป็นต้นแรกนะครับต้นแรกใครที่ไปที่ตรังหลายคนก็คงจะได้ไปดูกันนะว่ายางต้นแรกมันอยู่ตรงไหนยางพาราต้นแรกนะครับตั้งแต่นั้นมานะฮะยางพาราก็แพร่ไปสู่พี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวสวนนะครับจนกระทั่งทำให้ หลายคนบอกว่าโตขึ้นมาได้ก็เพราะยางพารานะครับวันไหนปีไหนที่ยางพารามีราคาสูงก็ดีใจยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ปีไหนที่ยางพาราตกต่ำนะครับราคาตกต่ำก็ รู้สึกว่า โอ้มันหัวใจมันหดเหี่ยวห่อเหี่ยวนะฮะมีบางยุคบางสมัยที่ยางพาราราคาขึ้นไปแตะที่120 บาทนะครับ นะฮะแล้วก็มีบางยุคบางสมัยอีกเช่นกันนะครับที่ยางพาราตกลงไป4กิโลร้อยอันนี้เราอันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะฮะไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองหรืออะไรต่างๆนะครับมันจะเป็นไปตามก็เหมือนกับคลื่นไซเวฟนะฮะมีขึ้นมีลงนะครับ ก็มีขึ้นมีลงนะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับเมื่อยางพาราราคาขึ้นมาพี่น้องประชาชนก็ต้อง ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับวันนี้เราจะไปติดตาม กับทีมงานข่าวของ NBT นะครับที่ได้ นำเอาเรื่องนี้มาฝากกันนะครับกับเรื่องของยางพาราที่ราคาขึ้นพี่น้องประชาชนในพื้นที่รู้สึกยังไงบ้างไปชมกันครับ
เป็นระยะเวลากว่า 1 เดือนภายหลังรัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดคิกออฟการซื้อขายยางพาราโดยการประมูลผ่านระบบดิจิทัลยกระดับการซื้อขายและการตรวจสอบย้อนกลับผลผลิตยางพาราของไทยอย่างมีประสิทธิภาพเปิดโอกาสให้ยางพาราไทยมีบทบาทในตลาดยุโรปมากขึ้น เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาการยางแห่งประเทศไทยเปิดประมูลซื้อขายยางพาราซึ่งพบว่าราคายางแผ่นดิบชั้น 1 ทะลุกิโลกรัมละ 100 บาทถือเป็นสถิติใหม่ของราคายางพาราในประเทศที่ดีดตัวสูงสุดในรอบ 12 ปีขณะเดียวกันราคาประมูลยาง EUDR ผ่านระบบไทยรับเบอร์เทรดก็สามารถทำราคาสูงสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ 96 บาท 66 สตางค์คิดเป็นมูลค่าซื้อขายยาง EUDR รวมกว่า 180 ล้านบาท ตอบโจทย์เทรนด์ของตลาดโลกที่ต้องการผลผลิตทางการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดสงขลายอมรับว่าจากราคาซื้อขายยางพาราในระยะนี้ที่มีราคาสูงเป็นที่น่าพึงพอใจและน่ายินดีกับพี่น้องชาวสวนยางเป็นอย่างมากส่วนหนึ่งมองว่าเป็นผลมาจากการขับเคลื่อนมาตรการทางการเกษตรของภาครัฐที่มาถูกทางทำให้ราคายางพาราดีดตัวขึ้นหากรัฐบาลสามารถรักษาเสถียรภาพราคายางอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้ชาวสวนยางกลับมาอยู่ดีกินดีอีกครั้ง
ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวสวนยางนะครับ ดีใจที่ราคายางมันอยู่แบบนี้นะครับ แต่ยังไงเสียนะครับก็ขออยู่แบบนี้ตลอดไปนะครับ รายได้ต่อครัวเรือนมันก็สูงขึ้นนะครับ โดยภาระต่างๆก็อย่างเช่นภาระหนี้สิน ก็มันก็แค่สามารถแก้ปัญหาไปได้นะครับในระดับหนึ่ง ก็คิดว่า ในการดำเนินการของรัฐบาลช่วงนี้มันมาถูกทางนะครับในเกี่ยวกับเรื่อง ราคายาง ถ้าน้ำยางดีนะครับ ราคาขี้ยางก้อน แล้วก็ขี้ยางเนี่ยขี้ยางถ้วยเนี่ยมันจะดีด้วย ปลูกพืชร่วมยางนะครับ ปลูกพืชเสริมในสวนยาง อย่างเช่นผักเหมียงประเภทถั่วนะครับถั่วลิสงนะครับ แล้วก็ มันนะครับภาคใต้ก็เรียกมันขี้หนู
ด้านว่าที่ร้อยตรีบุญมีแป้นจันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาเปิดเผยถึงความสำเร็จของการยางแห่งประเทศไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการยกระดับราคายางของประเทศด้วยมาตรการต่างๆโดยอาศัยจุดแข็งของประเทศไทยที่มีการบริหารจัดการข้อมูลยางพาราอย่างเป็นระบบการขานรับมาตรการการทำเกษตรที่ไม่ทำลายป่าของสหภาพยุโรปหรือ EUDR เป็นความท้าทายที่น่าสนใจเปิดประตูบานใหม่สู่การสร้างมูลค่ายางพาราของประเทศในอนาคต
การยางแห่งประเทศไทยนะครับเราก็ได้มีมาตรการที่จะมาช่วยขับเคลื่อนเรื่องของราคายางให้มันสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการของ EUDR เป็นมาตรการที่ทางสหภาพยุโรปนะครับเขาได้กำหนดว่า ในการซื้อขายสินค้าเนี่ยจะต้องไม่มีการ บุกรุกทำลายป่า ยางพาราเนี่ยถือว่าเป็นพืชหลักเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยที่อยู่ในข้อกำหนดของสหภาพยุโรป มาตรการ EUDR นี่จะเริ่มบังคับใช้คือ 30 ธันวาคม 2567 เราก็เลยเริ่ม kick off ก่อนสำนักตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลานะครับก็จะได้เปิดการประมูลยาง EUDR เนี่ย ทุกวันพฤหัสจากการดำเนินงานมาเราจะเห็นว่าการที่เราทำ EUDR เข้ามาเรามีข้อมูลอะไรต่างๆเข้ามาประกอบกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันคุ้มค่า ทำให้พี่น้องเกษตรกรตอนนี้นี่โทรเข้ามาถามเยอะมาก
แม้มาตรการ EUDR ยังไม่มีผลบังคับใช้ในขณะนี้แต่การทำงานเชิงรุกเตรียมความพร้อมทั้งภาคเกษตรกรและผู้ประกอบการยางพาราไทยนั้นถือเป็นต้นทางที่ดีสู่การแสดงศักยภาพของไทยในตลาด EU สอดรับกับนโยบายของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ได้ประกาศกับเกษตรกรไว้ว่ารัฐบาลนี้จะเพิ่มเงินเข้ากระเป๋าเกษตรกร 3 เท่าภายใน 4 ปี
ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับที่จะเพิ่มเงินในกระเป๋านะฮะกระเป๋าของพี่น้องประชาชนภายใน 4 ปีนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆนะฮะตอนนี้ราคายางพารานี่ก็ขึ้นมานะครับจากที่เคยอยู่ที่4กิโลร้อยนะครับตอนนี้เท่าไหร่พี่สมชัย ตอนนี้โลละ70 บาทนะครับนะฮะซึ่งหลายปีมาแล้วนะครับ คราวที่แล้วนะครับในช่วงที่แล้วก็บอกว่ายางผลัดใบทำให้ยางราคาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนะฮะพี่น้องประชาชนก็คงจะสามารถที่จะ กรีดยางได้ตามปกตินะครับจากเมื่อก่อนที่มันอาจจะเป็นฤดูแล้งนะฮะก็บอกว่าหลายๆท่านนะฮะก็บอกว่าเหตุผลที่ยางพาราเนี่ยราคาเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เพราะว่า มันอยู่ในช่วงฤดูแล้งนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มียางนะเป็นหลักของ demand supply นะครับก็ทำให้ราคายางราคาสูงขึ้นนะครับแต่ตอนนี้นะฮะหน้าฝนเข้ามาแล้วนะครับหน้าฝนเข้ามา พี่น้องประชาชนสามารถที่จะตัดยางกรีดยางได้ตามปกตินะฮะราคายางก็ยังคงระดับอยู่ที่70 บาทต่อ1กิโลกรัมนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่ามาตรการต่างๆของรัฐบาลเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการของ EUDR เนี่ยนะฮะจะสามารถยกระดับราคายางได้ไปถึงขนาดไหนนะฮะหลังจากที่ 12 ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคายางมันก็เตี้ยต่ำลงเตี้ยต่ำลงนะฮะแล้วตอนนี้ก็สูงขึ้นนะครับก็ต้องขอแสดงความ ดีใจไม่ใช่เสียใจ ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องเกษตรกรนะชาวสวนยางกันเป็นอย่างยิ่งนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวกินกาแฟกันสักนิดนะฮะแล้วก็มาพบกันต่อ